อเมริกาผวาแรง กลาโหมญี่ปุ่นแจ้งด่วน ขีปนาวุธเกาหลียิงไกลถึงแผ่นดินสหรัฐ พร้อมติดระบบใหม่จากจีน จากที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะพัฒนาอาวุธสู้กับฝั่งจีนและรัสเซีย แต่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งมีความพยายามมากขึ้นเท่าไหร่ กองทัพสหรัฐก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งยังตรงกันข้าม เมื่อฝ่ายรัสเซียกับจีนยิ่งพัฒนายุทโธปกรณ์ก้าวหน้าขึ้นไปอีก ล่าสุดวันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 Blockdit World Update ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุแหล่งที่มาไว้อย่างชวนติดตามว่า จีนคือชาติที่จดสิทธิบัตรนวัตกรรมระดับโลกมากที่สุดอันดับหนึ่ง เกิน 50% ของนวัตกรรมที่ขึ้นทะเบียนทั่วโลก ดังนั้นในข้อเท็จจริงจีนจึงไม่ใช่ชาติที่ก๊อปปี้ตามความเชื่อเก่าอีกแล้ว แต่ชาติตะวันตกต้องมาขอความรู้และเลียนแบบความคิดของชาวจีน เครื่องยนต์ไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วเหนือเสียงนั้นใช้หลายรูปแบบ เช่น สแครมเจ็ต แรมเจ็ต เทอร์โบเจ็ต จะใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่มีราคาแพงและระเบิดได้ เคยมีแนวคิดใช้เชื้อเพลิงน้ำมันก๊าซขับเคลื่อนเครื่องยนต์ความเร็วเหนือเสียง แต่ประสบปัญหาในการจุดระเบิดน้ำมันในสภาพอากาศร้อน และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเป็นเรื่องยากที่จะใช้งานกับเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงได้ ทีมงานนักวิจัยจากสถาบันกลศาสตร์ สถาบันวิทยาศาสตร์จีน ได้มีการตีพิมพ์ผลงานใน Journal of Experiment in Fluid Mechanics เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2022 พัฒนาเครื่องยนต์ไอพ่นไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียงรูปแบบใหม่ใช้น้ำมันก๊าซหรือที่เรียกว่า RP3 ซึ่งใช้ในสนามบินให้พลังงานแก่เครื่องยนต์สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก โดยทดสอบภาคพื้นดินในอุโมงค์เครื่องบินความเร็วเหนือเสียงบริเวณกรุงปักกิ่งจนประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพและก็ให้กำลังมากกว่าเครื่องยนต์ไฮเปอร์โซนิกรูปแบบเดิม สามารถทำความเร็วได้เหนือเสียง 9 เท่า โดยใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันก๊าซราคาถูกที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูง และง่ายต่อการจัดเก็บและขนส่งกว่าเชื้อเพลิงไฮโดรเจน ตามทฤษฎีเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันก๊าซจะต้องมีห้องระเบิดที่ยาวกว่าเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจนถึง 10 เท่า เป็นข้อจำกัดออกแบบเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียง แต่นักวิจัยชาวจีนได้มีการดัดแปลงเทคโนโลยีเพิ่มการจุดระเบิดย่อยพื้นผิวทางออกของอากาศของเครื่องยนต์จนสามารถที่จะจุดระเบิดน้ำมันก๊าซง่ายขึ้น ขณะที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วเหนือเสียงทำให้คงขนาดห้องเครื่องยนต์ไว้ได้เท่าเดิม เป้าหมายในอนาคตเพื่อใช้ในภาคพลเรือนคือพัฒนาฝูงเครื่องบินขนส่งที่สามารถส่งผู้โดยสารระยะทางไกลได้ทุกที่ทั่วโลกในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในภาคการทหารจีนมีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกจำนวน 2 รุ่นคือ DF-17 และ YJ-21 ซึ่งสามารถโจมตีโครงสร้างหรือเรือที่กำลังเคลื่อนที่ โดยหลีกเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศฝ่ายตรงข้ามได้ ระบบเครื่องยนต์ไฮเปอร์โซนิกจากน้ำมันก๊าซราคาถูกหาง่ายนี้ จะทำให้จีนพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่ๆเพิ่มอีกจำนวนมากในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ ปัจจุบันนอกจากจีนแล้วยังมีอีก 3 ชาติในโลกเท่านั้นที่ประจำการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในกองทัพคือรัสเซีย เช่น ขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM รุ่นอวันการ์ดที่ความเร็วเหนือเสียงถึง 20 เท่า อิหร่านเพิ่งเปิดตัวขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง 5 เท่าอีกชาติที่มาแรงสุดคือเกาหลีเหนือที่มีขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ฮาวาซอง 17 ความเร็วเหนือเสียง 22 เท่า พิสัยยิงไกล 15,000 กิโลเมตร กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นออกมายืนยันความเร็วนี้ และเตือนว่ามีพิสัยการยิงไกลไปถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐได้ ส่วนชาติอื่นๆ รวมถึงสหรัฐยังอยู่ในขั้นตอนวิจัย และทดสอบความเร็วเหนือเสียง 5 เท่า พิสัยไกล 500 กิโลเมตรเท่านั้น ยิงข้ามทวีปยังไม่ได้ ถ้าเกาหลีเหนือได้เทคโนโลยีใหม่นี้จากจีนไปอีก สงสัยว่าสหรัฐจะตาร้อนเผาขนาดไหน
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ